วันนี้จึงพูดเรื่องที่มาตรจันให้ลูกฟังในบางอย่างก็คือนี่ การสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่7มาเมื่อวันศุกร์ ช่วงประมาณบ่าย 5 โมงกว่าๆเขามาแจ้งให้ทราบว่า ต้องการที่จะดูแลต้นพิกุลหนึ่งต้น ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้มาปลูกไว้เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2556 หนูไปดูว่าปลูกที่ไหน ถ้าต้นไม้ ต้นนั้นตายแล้วโครงการนี้มีตามนั้น เราก็ต้องหาต้นไม้มาปลูกทดแทน และเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในวัดป่าห้วยดิน แต่ถ้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็คอยดูว่าเขาจะว่าไง หลวงปู่เซ็นรับเรียบร้อยรับทราบแล้ว หลวงปู่เซ็นรับ ในข้อมูลต่างๆเนี่ย ว่าได้ รับรู้ในการมาของ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้สมบูรณ์แล้ว เขาจะไปทำอะไรตอนนั้นก็เรื่องของเขาแล้ว สาธุเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่ถ้าเขามา ดูแล ต้นพิกุลอีก ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องดูแลกันและประชุมกัน อย่างที่พูดให้ฟังเมื่อวานนี้ก็ประชุมไม่กี่คนพอมีไม่กี่คน มีสมเด็จนี่ก็มีปะขิวนั่น ก็มีตำรวจนั่น แล้วก็ มีคุณนางนั่นก็มีเว ก็มีไร มีม้าเหมียว ก็มีแค่นั้นแล้วลูกก็ไปสมทบที่มาจากโคราช ก็แค่นั้น แต่พวกเราไปไหนล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันพ่อเลยพูดให้ฟัง เป็นเรื่องที่มาตรจันนะลูกนะ นั่นคอยตอนนี้มาปรึกษาหารือกันว่า จะทำยังไง เมื่อ ต้นพิกุลหนึ่งต้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระองค์ทรงปลูก อยู่ที่ไหน ใครเป็นผู้ดูแลรักษาต้นไม้ตายหรือยัง10 ปีต้นไม้สูงขนาดไหนขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องมหามงคลนั่นแหละ ดอกพี่นะแต่ต้องดูนะลูกนะนี่เราประชุมกันแล้วล่ะเมื่อวานนี้ปรึกษาหารือกันแล้วล่ะว่าจะลงตัวกันยังไง เขาก็บอกว่า ไม่ต้องติดต่อเขาเขาจะติดต่อมาเอง หลวงปู่ก็เลยวางภาระปั๊บ เบอร์โทรก็มีแต่เจ้าเนี่ยอยู่วัดมีคนคนเดียวเซอเล่เซเล่ ไม่มีใครที่จะถ่ายภาพ รถเขาไว้ไม่มีใครที่จะถ่ายภาพไอ้ทะเบียนรถเขาไว้ ดูนะ นี่แหละความสะเพร่าของพวกเรา ไม่ฉลาดเจ้าทีนะลูกนะ เดี๋ยวเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนี่นินทากันนี่ฉลาดที่สุดนะพวกเรานี่ เลิกทะเลาะกันรวมตัวกันใหม่เท่านั้น นี่งานเนี่ยมันเป็นงานที่พวกเราจะต้องพิจารณาไตร่ตรองกันนี่นะ ว่าเราจะทำยังไงเนี่ย งานเนี่ยงานปลูกต้นไม้นี่ งานที่พระองค์ทรงปลูกนี่ต้นไม้นี่ ไปไหนแล้ว ใครปลูก แต่หลวงปู่จำได้ว่าต้นพิกุลได้ปลูกจริงอ่ะ ช่วงนั้นทั้งด็อกเตอร์ทศพล กลุ่มของชมรมต่างๆกลุ่มมูลนิธิต่างๆเข้ามา พวกเกษตรเข้ามาฮอมาลงเราจำได้อยู่แต่ว่าอยู่ในช่วงไหนช่วงนั้นแหละ แต่ต้นพิกุลตายยัง ใครดูแลรักษาบ้างนี่ถ้าต้นพิกุลตายนี่ พวกเธอต้องตายด้วยเข้าใจยังคอขาดนะเนี่ยนะต้นพิกุลของพระองค์ทรงปลูกตาย ระวังให้ดีนะนี่ใครไปดูแลเนี่ยเข้าใจ เนี่ยปรึกษาหารือกันนะเนี่ยถามนั่นประธานชมรมนั่นประธานชมรมต้องรับผิดชอบนั่น คอขาดนะเข้าใจยัง ไหนล่ะอยู่ที่ไหนใครปลูกต้นพิกุลน่ะ ฮะหลวงปู่ปลูกจริงไหมล่ะแต่หลวงปู่ปลูกจริงขอหลวงปู่คอขาดคนเดียวนะให้ลูกคออยู่ที่เดิมเข้าใจยัง เป็นอย่างนั้น วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหามงคลนะลูกนะเล่าให้ลูกหลานฟังหลายเรื่องแต่เรื่องที่หลวงปู่ต้องการที่สุดก็คือความสามัคคี ไม่อยากเห็นลูกทะเลาะเบาะแว้งกันอยากเห็นลูกนี่เคารพพ่อเหมือนเดิมไม่มีคำว่าซุบซิบนินทาใดๆเกิดขึ้น นั่นแหละเป็นบุญเป็นกุศลในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นดูที่ ลูกศิษย์ลูกหาเขาสัญจรมาจากทางด้านไกลพวกเราก็จะได้เป็นตัวอย่างต้อนรับขับสู้เมื่อคนหลั่งไหลเข้ามาในภายภาคหน้าต่อไป ขอโมทนาลูกนะสาธุ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ข้าพเจ้านางสาวสุธรรมามืดอินขอน้อมถวายผ้าไตร7 ไตร บาท1 ใบหมวก7 ใบผ้าคลุมไหล่7 ผืนชุดปฏิบัติธรรม3 ชุดเครื่องอุปโภคบริโภค ขอน้อมถวายองค์พ่อหลวงปู่และคณะสงฆ์6 รูปข้าพเจ้านางสาวสุธรรมามืดอินขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี โอ้ยาวนะลูกนะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ขอน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและ บูรพมหากษัตริย์ ทุกๆพระองค์ พร้อมทั้งวีรชนทหารผู้กล้าทุกท่านที่มีบุญคุณต่อประเทศไทย และอุทิศให้แด่บิดานายเหรียญทองมืดอิน นายบุญมามืดอินนางดำมืดอิน นายห้า นารีนนท์ นางสั้นนารีนนท์ นาย ซ้ำเหมือนแจ่ม นางมิตรเหมือนแจ่มและตระกูลแสงจันทร์ที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน อุทิศให้แด่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกทั่วจักรวาลอนันตจักรวาลพร้อมเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้านางสาวสุธรรมามืดอินเจ้าข้าด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้าอุทิศให้ไปนี้ขอจงเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยเพื่อจะทำให้แจ้งซึ่งถึงพระนิพพานในปัจจุบันนี้เถิดขอโมทนาลูกสาธุ แม่สวรรค์ฝ่ายสงฆ์ ชำระหนี้สงฆ์สงฆ์รับทราบนะ เป็นจำนวนปัจจัย500 บาทพร้อมทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะขอโมทนาลูกสาธุแม่บูดพิมล นายดุสิตพิมลบูชาธรรมบูชาธาตุขันธ์องค์พ่อหลวงปู่เป็นจำนวนปัจจัย500 บาทขอโมทนาด้วยสาธุนายมนัสป้องรอดนางนิทัศกรแดดแท่งบูชาธรรมบูชาธาตุขันธ์องค์พ่อหลวงปู่เป็นจำนวนปัจจัย350 บาทขอโมทนาด้วยสาธุนายเกรียงไกร เคนจอมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันที่26 กรกฎาคมที่ผ่านมาและขออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย น้ำ3 แพ็คข้าวสาร1 ถุงถวายปัจจัยอีก100 บาทขอโมทนาลูกสาธุนสวิจิตราฤทธิธรรม 31/5 หมู่ 7 ตำบลสาคูอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีบูชาธรรมองค์พ่อหลวงปู่เป็นปัจจัย100 บาทขอโมทนาลูกสาธุแม่ไพรวันชนะชัยบูชาธรรม100 บาทขอโมทนาด้วยสาธุพ่อสาครแม่ละเอียดจันโทพร้อมครอบครัวถวายปัจจัยเข้ามูลนิธิองค์หลวงปู่น้อยยานวโรเป็นปัจจัย 1,000 บาทขอโมทนาลูกสาธุแม่สาวรสสุริยชัยพร้อมครอบครัวน้อมถวายปัจจัยบูชาธรรมเป็นจำนวนปัจจัย100 บาทขอโมทนาลูกสาธุ แม่เจียมจิต คำบุญเกิดน้อมถวายปัจจัย100 บาทบูชาธรรมแม่สมพรหลาบยองศรีถวายปัจจัยบูชาธรรม100 บาทขอโมทนาลูกสาธุแม่นางตับเจริญพร้อมลูกหลานถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์พร้อมบูชาธรรมสงฆ์รับทราบนะด้วยปัจจัย500 บาทขอโมทนาด้วยสาธุนสปรียากรสุนทรแตรน้อมถวายปัจจัยชำระหนี้สงฆ์สงฆ์รับทราบนะเป็นจำนวนปัจจัย100 บาทเข้ามูลนิธิอีก100 บาทเข้าร่วมโครงการทองคำช่วยชาติอีก100 บาทขอโมทนาลูกสาธุนสสุธรรมามืดอินถวายปัจจัยบูชาธรรม100 บาทเข้ามูลนิธิ100 บาทเข้าร่วมโครงการทองคำช่วยชาติขององค์หลวงตาอีก100 บาทขออนุโมทนาด้วยสาธุ แม่เฉลาทับใบสีถวายปัจจัยบูชาธรรม100 บาทพ่อสัญญาแม่วิพันธชัยน้อมถวายปัจจัยเข้ามูลนิธิหลวงปู่น้อยยานวโรเป็นจำนวนปัจจัย 3,000 บาทขออนุโมทนาลูกสาธุ นี่นะลูกเข้าใจนะตอนนี้นะ ลองปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไง แล้วก็คิดถึงนะ เมื่อท่านเสด็จมาจริง แล้วจะว่าไงฮะ ตกใจนะ ไหนต้นไม้ของข้าพเจ้าอยู่ไหน สวรรคตแล้วพระเจ้าข้าจะว่าไม่ได้นะ ระวังปากให้ดีนะลูกนะ ระวังปากให้ดีนะ พระองค์เสด็จมานี่พยายามเนี่ยมีสติ นะนี่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าพระองค์ <laughs> ไม่ระวังนะลูกจะบอกว่า ต้นไม้เป็นอย่างนั้นไม่ได้นะเข้าใจยังไอ้พวกเรานี่ คุณสมศักดิ์มาอย่างนี่ฮะ คุณสมศักดิ์มาถึงยัง ฮะยังมาไม่ถึงนะ
ยังไม่มาเจ้าค่ะ บอกว่าพักจะถวาย ภัตตาหารอยู่ที่อำเภอปะทาย
มาไม่ทันนี่นะ
ไม่ทัน
มาไม่ทันแล้วก็มาพักที่วัดพอดีนั่นแหละ นะ ก็กว่าที่เราจะทำเสร็จ คุณสมศักดิ์ กับ ครอบครัวเพิ่นเรียกว่ากับญาติธรรมนี่ เพิ่นเอา น้ำลูกเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำนั้น ราคาประมาณ 70,000 บาท พร้อมถังน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยนั้น นี่แหละให้พวกเราต่อ สายน้ำมาลูกนะ แป๊บน้ำมานิ้วหนึ่งนะ เพื่อ เอาน้ำแป๊บน้ำนิ้วหนึ่งนั้นเอาเข้ามาเพื่อคอย คุณสมศักดิ์เพิ่นกับภรรยาที่จะนำของมากับนายจ้างหรืออะไรเพิ่นไปหลายวัดไม่ใช่เฉพาะวัดเรา วัดพ่อแม่ครูอาจารย์อุ้ยเพิ่นไปหลายวัดนะคนบุญนะ มาวันนั้นเราก็ไม่ทราบเพราะสุธรรมาไม่โทรแจ้งมาก่อนพอโทรแจ้งมาแล้วล่ะหาสมเด็จสมเด็จก็เงียบ เมียเฉยเลยสุธรรมาก็เงียบสมเด็จก็เงียบ เราก็นึกว่าเขามาขายเครื่องโอ้ยที่นี่เนี่ยเอเจนต์ใหญ่ส่งน้ำเลยเห็นไหมเราชี้ไปที่ <laughs> เราก็คิดว่าก็มาขายเครื่องกรองน้ำเขาที่ไหนได้ก็ <laughs> เข้าใจยัง นั่นแหละให้พวกเราดูกันด้วยช่วยกันนะลูกนะอย่าเพิ่งกลับ ดูแลกันตัวนั้นต่อน้ำร่วมกันเราจะดึงสายไหนมาเดี๋ยวพ่อจะไปดูหรอกเอามาจากไหนแล้วเราจะเอาลงที่ไหนแต่ในเจ้าโยกำลังทำขาตั้งขึ้นตอนนั้นเราจะมาติดตั้งที่ไหนแล้วก็ คอยดูกัน ร่วมกันโดยสาธุการครับคุณสมศักดิ์กับภรรยาเพื่อน นั่นแหละเพื่อนเป็น ผู้มีบุญนะลูกนะเพราะว่าก็ไปทุกวัดเลย เป็น ข้าราชการเกษียณป่ะไม่ทราบ ฮะ
อาจารย์สุตานก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้จักเขา
แต่วันนี้
รู้เรื่อง
นี่สองผัวเมียที่มานี่เป็นข้าราชการนะนี่จากโคราชนี่นะ ข้าราชการนะ ทั้งสองผัวเมียนี่นะ มันจะธรรมดาดิไอ้พวกเรานี่มีแต่ข้าราชดรนะเข้าใจยัง พูดกันปั๊บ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  ตอนนี้นะมาพิจารณาแต่ตอนนี้นะ ตอนนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่จะให้ มีพลาสเตอร์อย่างดีปิดปากเข้าใจยัง นี่นะวันนี้นะวันพิเศษนี่ให้เบิกพลาสเตอร์ได้ซื้อมาอย่างดียืดยุ่นไม่ได้ เอาออกได้เฉพาะกินข้าวกับกินน้ำ นอกนั้นห้ามเอาออก เข้าใจยัง เป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมันจะปากยืดปากยาวไป มีอะไรก็มาถามหลวงปู่นี่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นยังไง นั่นเป็นเอาตามนั้นลูกนะก็คอยดูแลกันลูกนะก็จะมานั่น แล้วก็คุยกันเรื่องว่า ต้นพิกุลของพระองค์นี้อยู่ที่ไหน ถ้าต้นพิกุล <laughs> ก็ไม่ ได้เอามาไม่พวกเราได้เรื่องนะเข้าใจยังเดี๋ยวให้ทางนั้นก็เขาติดต่อมาก่อนเนาะพูดซะก่อนเนาะแต่ว่าเราต้องเตรียมความคุยกันไว้ก่อนนะพวกนี้นะ แต่ว่าก็เกิดว่าพระองค์มานี่เราห้ามใช้คำที่พูดเมื่อกี้นะ พยายามระวังให้ดีตกใจไง <laughs> เขาว่าอะไรนะฮะชื่ออะไรภูมิพลเนี่ยนะ เขาว่าอะไรนะคำว่าไหนลูกฮะผู้เจ้าของว่าอะไรนะ เป็นคลิปที่ความประมาท อันนี้ก็เหมือนกัน เออเหรอเอาคลิปมานะ ข้าพระพุทธเจ้าภูมิพลอดุลยเดช ตกใจประมาณ ก็หมายกับพระองค์แม่พันปีหลวงไปตลาดด้วยเข้าใจไหมเพราะว่าอะไรนะฮะ ไอ้ ปลาที่เสด็จไป ปลาที่เสด็จไปเสด็จมานี่ปลาที่สวรรคตแล้ว เข้าใจ มันตกใจนะ นั่นนะ ไอ้ปลาที่อยู่ในอ่างนั้นกำลังเสด็จไปเสด็จมา ถวายพระองค์ไง แล้วก็ปลาที่ไอ้ที่อยู่ในนั้นแล้วปลาที่สวรรคตแล้วพระเจ้าเขา เข้าใจว่าเป็นคลิปที่มันประมาทนะมันตกใจอันนี้เขาพวกเราก็ห้ามเป็นอย่างนั้นนะเอามาลูกมา นี่นะเป็นอย่างนั้นนะ มันมีเรื่องดีนะลูกไม่เป็นเรื่องมหามงคลนั่นแหละมาช่วงบ่ายๆแม่ทำวัดแล้วพอดีนั่นแหละ เราก็เลยเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็คิดนึกตึกตองอยู่นะลูกนะ เบี่ยงลอย เป็นเรื่องที่เป็นมหามงคลเกิดขึ้นปั๊บเลย พ่อก็เซ็นรับแล้วนะ พ่อเซ็นรับเลยนะ มาก็เซ็นรับก็ปึกนี้ปึกใหญ่เนี้ย แล้วก็พูดถึง เข้ามานี้ก่อนนะลูกนะ มันมีหลายอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อจะให้ดูหรอก มันมีหลายจุดนะเนี่ยสองต้นอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่วัดอีสานเนี่ย นั่นแหละ เราก็โอ๊ย เราก็พูดจริงนะเราก็คนจริงหน่อย ดีแล้วมันเหลือนั่นน่ะ ไม่งั้นก็ เขาอาจจะโค่นลงก็ได้ ฮะมันเป็นยังไงหลวงปู่ว่า มันจะโค่นได้เหรอหลวงปู่ สิ่งของต่างๆนั่นคือ สมบัติ ของพระราชา ลูกเข้าใจไหม ต้นไม้นี่ก็คือ เป็นสมบัติของพระราชาเลยนะเขาลองเข้าใจด้วยนะ เดี๋ยวนี้มีการออกมาดูแลปกป้องรักษา นั่นน่ะเพราะเป็นสมบัติของพระราชา หอเฉลิมพระเกียรติก็เช่นเดียวกัน อยู่ที่วัดอีสานเนี่ย ที่หลวงปู่เข้าไปเขาซัดหลวงปู่นั่นแหละหลวงปู่อยากจะเข้าไปบูรณะปฏิสังขรณ์หอเฉลิมพระเกียรติเพราะมันพังไม่มีใครเข้าไปดูแล นกเต็มหมดแล้วตัวนี้ก็รั่วลงมาเต็ม เราก็เลยว่าโอ้ยเรามีปัจจัยอยู่100,000เราคิดอยากจะบูรณะปฏิสังขรณ์ดูแล ได้ไหมเราก็เลยว่าอย่างนั้น แล้วก็เส้นทางเดินทรงพระปรมาภิไธยของพระองค์นั้นเดินไปปลูกต้นพิกุลนั่นน่ะ เราอยากจะรักษาไว้ เห็นไหมล่ะไทยบ้านเขาซัดเรา หลวงพ่อน้อยห้ามมานี่นี่อีกห้ามมาเหยียบวัดนี้อีกเขาว่าเห็นไหมล่ะ น่าเกลียดไหม อันนี้ไล่สดให้ฟังด้วยนี่ เดี๋ยวเป็นยังไงถ้าลูกมีความรู้สึกไงเอาเสียใจไหมดีนะยังหลงเหลืออยู่นั่น พอเข้ามาเมื่อวานนี้ โอ้ยมันไม่ได้เตะไม่ได้ ดูเข้าใจไหม นี่คือสมบัติของพระราชานะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าสมบัติเขาเรียกอะไรวันนั้น ฮะ ทรัพย์หรืออะไรที่พ่อพูดไปนั้น ฮะ ก็เลยรู้ที่พ่อพูดแบบนั้นลืมแล้ว นั่นแหละ ที่เป็นของพระราชาหมดเตะไม่ได้ เราเข้าใจไหม โอ้ เราจะเข้าไปนั่นน่ะ กลัวว่าไทยบ้านจะเดือดร้อน มีภายภาคหน้าต่อไป เราก็วางลงตั้ง100,000นะ เพื่อต้องการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์หอเฉลิมพระเกียรติเพราะว่ามีแต่ขี้นกเข้าไปไม่ได้นะหลวงปู่ไปงัดออกมานั่น5 ธันวานั่นน่ะ ต้องเข้าใจด้วยที่โอ้ยก็เราเคารพนี่ ถ้าไม่มีสถาบันศาสนาพุทธก็ไม่มี ต้องเข้าใจด้วย มรรคผลพุทธิพานก็ไม่เกิด พระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ ปกป้องพระพุทธศาสนามากี่ยุคกี่สมัยล่ะ ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็น ไอ้กรุงศรีอยุธยานู่นไม่ได้เป็นกรุงธนนู่นตั้งแต่ก่อนแต่นู่นต่อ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 กันมาเห็นไหมล่ะ อย่าลืมว่าพระนเรศวรมหาราชนี่ ขนาดอยู่บนหลังช้างออกรบนี่ยังสวดบทพระหุงมหากา พระเจ้าตากสินมหาราชก็เช่นเดียวกัน นี่พวกเรามันงี่เง่าขนาดนั้นเฉลย นั่นแหละ พระองค์ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองดูพระเจ้าตากสินที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเพื่อต้องการรวมประเทศไทย ประเทศสยามให้เป็นประเทศเดียวก็แตกกันไงช่วงกรุงศรีแตกนั่นศึกษาไปที่ใจยิ่งฮึกเหิมแต่เรานี่นะถ้าแบ่งภาคได้ก็มันก็ <laughs> อย่างที่พูดได้ฟังว่าจะไปทำลายคนชั่วให้หมดทั้งโลกนี่แหละก็เหลือว่าแต่คนดี เกลียดคนชั่ว เป็นนิสัยยังไงไม่ทราบนะตั้งแต่เป็นหนุ่มนู่นตั้งแต่เป็นเด็กนู่น ความชั่วนี่เกลียดที่สุด คำว่าความชั่วไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟัง และไม่เคยกระทำด้วยตั้งแต่เป็นเด็กนู่น เข้าใจอย่างตอนนี้นะ ระดับนี้จะมาทำความชั่วอีกเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นั่นก็เป็นสมบัติ ส่วนของทางพระราชานะดูนั่นจะไปเตะต้องไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่า ทางนั้นตามมาอีกเนี่ย เราก็ต้องหาต้นพิกุลไว้ทดแทน แต่ต้นพิกุลนั้นจะต้อง ประมาณ10 ปีพระครูสาคร <laughs> ไม่งั้น เราก็จะไม่ได้สถานที่มหามงคลที่วัดป่าห้วยลินเกิดเราต้องเข้าใจได้ว่านี่ในสมัยที่ปีพ.ศ. 2523 ที่พระองค์เสด็จมาปลูกต้นพิกุลนั้น พระองค์ในหลวงร.9 ตั้งปณิธานที่จะสร้างเขื่อนที่ห้วยหลินนะ เขามาเจาะมาอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่ในสมัยนั้นแถวนี้ยังเดือด ยังเป็นพวกคอมมิวนิสต์เยอะ เขาก็เลยว่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำเขื่อนได้ก็เลยย้ายไปบ้าน ที่นาของกำนันที่นาของผู้ใหญ่บ้าน เห็นไหม เป็นไงพวกเราสถานที่ตรงนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ ถากถางไปเป็นดังที่เห็น เดี๋ยวนี้หลวงปู่คิดที่จะสร้างเขื่อน กรมชลประทานเนี่ยให้เข้ามาดูวันนั้น หลวงปู่ว่า สร้างเขื่อนเพื่อทูลเกล้าถวาย เพราะในการตั้งปณิธานของพระองค์เพื่อเป็นพระราชกุศลได้ไหม ได้ต้องเขียนโครงการ แต่จะทำเขื่อนใหญ่ไม่ได้ลูกเนี่ย ทำเขื่อนนี้ก็ประมาณ50 ล้านคงได้ เขื่อนเล็กๆนี่ แล้วก็ว่าเอาก็เอา พ่อยากทำเพื่อเทิดพระเกียรติ น้อมเข้าถวายเพื่อเป็นพระราชกุศลเพราะพระองค์ตั้งปณิธานแล้วนะ จู่ๆก็ต้นพิกุลมาปลูกอีกด้วยนี่เอาใจยัง พระองค์ทรงปลูกเองด้วยเอา เดี๋ยวนี้ไปตามหากันดูนะลูกนะว่าอยู่ที่ไหน เข้าใจยังโอ้มหามงคลเกิดแล้วเนี่ยว้ายไม่จะถึงธรรมดานะลูกเรื่องดีทั้งนั้นเอามานี่เดี๋ยวจะสายอันนี้